ครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ว่างจากงานก็เข้าป่า หาเก็บเห็ดครับ ช่วงนี้เห็ดตะไคยังออกอยู่ครับนี่ครับ ป่าธรรมชาติ ป่าเห็ดแล้วครับ ที่นาเราอนุรักษ์ไว้ครับ ดอกแรกครับวันนี้ จุดนี้เขาจะออกประจำครับ นี่ครับ ต้นแดงต้นนี้ ก็บ่งบอกว่าพวกต้นแดงเขาก็ออกได้ครับ พวกเห็ดตะไค แล้วก็ดอกสวยเลย เมื่อวานมาไม่มีครับ เมื่อวานไม่เจอ วันนี้มาบานแล้วครับ ถ้าไม่มาพรุ่งนี้คงเน่าแล้วครับ ฝนก็ตกดีดี ครับ แถวนี้ก็ออก เก็บไป ปีนี้ก็ได้ไปสองสามดอกแล้วครับ เขาเพิ่งเริ่มครับ เพิ่งเริ่มออก ฝนยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ดินยังแห้งๆ อยู่ ให้ดูครับป่าเห็ดเรา ไม่ไปเก็บไกลแล้วครับ เก็บแถวนี้แหละ เถียงนาเรานี่แหละ เพราะว่าที่อื่นเราไม่รู้ครับ เรารู้แต่ที่นาของเรา เก็บก็เก็บของตัวเอง ไม่ไปเก็บของคนอื่น เราหวงคนอื่นเขาก็คงจะหวงเหมือนกันนะ นี่ดู ไม่ใช่ครับ คิดว่าเห็ด เดี๋ยวครับ เอาไว้ก่อนนะ เก็บไว้ เดินหา เพราะใบไม้มันเยอะครับปีนี้ รัฐบาลไม่ให้เผา เราก็เลยไม่ได้เผา แทบจะหาดอกเห็ดไม่เจอแล้ว ดอกพวกตุ่มๆ อยู่นี่หาไม่เจอครับ เพราะว่าเขายังไม่โผล่พ้นใบตองครับ ต้องรอให้บานนั่นแหละครับ จะได้เขา เดินเลาะๆ วนๆ เวียนๆ นี่ครับ เจออะไรขาวๆ วับๆ แวมๆ หน่อยก็คิดว่าแต่เห็ดแล้วครับ นี่ครับ เจออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ก็ต้นแดงครับ ไม้แดง แล้วก็ต้นจิกครับ เห็ดตะไคออก นี่ครับ ดอกสวยครับ ยุงก็เยอะครับ หน้าฝนยุงเยอะ ดูครับ ดูขาเขา ขาเขาจะยาวครับ เพราะว่าใบตองหนา นี่ครับ ได้กลิ่นหอมเลยครับ กลิ่นโชยมาเลย ยังไม่ได้ไปปิ้งไปย่างนะ หอมแล้ว ครับ หมายนี้ก็สองดอกครับ หมายนี้ได้สองดอกครับ เดี๋ยวก็มีอีกที่หนึ่งครับ ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปดู มืดเป็นฝนจะตกแล้วครับ นี่ป่าเห็ดของเราครับ ก็กินอยู่แถวนี้แหละ ทั้งปีครับ ไปดูครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกหมายหนึ่งครับ